สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์และราศีมังกร คนที่คุณถอยออกมาพลังงานชาวธาตุดินนะคะ หมอจะแบ่งพลังงานเป็น2ด้านเหมือนกันนะคะนะ อันนี้พลังงานของคุณตัวคุณเอง ชาวสองใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้พลังงานฝั่งนี้คือคุณนะคะ พลังงานอีกฝั่งหนึ่งคือคนของคุณ หมอจะอ่านจากพลังงานผู้หญิงไปหาผู้ชาย ให้เข้าใจตรงกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากพลังงานฝั่งคุณเลย เป็นการอัปเดตสถานการณ์นะ ตอนนี้ energy ของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน คุณกำลังพยายามไม่ให้ถูกควบคุมบงการด้วยความคิดหรือความรู้สึกของคุณที่เรา มีคนคนนี้นะคะ ในหัวในความคิดพยายามอยากหลุดพ้นจาก ชาวธาตุดินเหมือนกำลังรู้สึกว่า ตัวคุณนะคะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระหรือความรู้สึก นะแบกรับภาระก็คือความต้องการของคนคนนี้นะคะการดูแลเอาใจใส่การเทคแคร์หรือการตกอยู่ใต้อำนาจความเสน่หาของคนคนนี้นะคะในความสัมพันธ์น่ะคุณรู้สึกเหมือน อยาก จะออกไปจากตรงเนี้ยตรงความรู้สึกเนี้ยนะคะบางครั้งถึงแม้สถานการณ์อ่ะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงนะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะยังต้องเกี่ยวข้องกันเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราอยู่ตกอยู่ใต้อำนาจของคนนี้คือเราต้องเอาใจอ่ะนะคะเป็นการที่เหมือนต้องเอาใจคนนี้แล้ว เหมือนก็ต้องทำให้เขาอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความสำคัญสำหรับคุณ อ่ะคล้ายๆยกตัวอย่างเหมือนเขาเป็นบอสแล้วคุณเป็นเลขาหรือเป็นพนักงานอย่างเงี้ย เหมือนเราต้องพูดแบบคอยเอาใจนะคะคอยเทคแคร์คอยดูแล นะคุณอ่ะอยากให้พลังงานเนี้ยคือมันเหมือนการที่เราอยากจะเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้พยายามไม่ให้คิดวนเวียน นะทีนี้มันเป็นความพยายามที่เราอ่ะจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะบางทีมันมีอารมณ์ของความน้อยใจอารมณ์ของความรอและอารมณ์ของการอยากวางอ่ะนะคะอยากจบสิ้นกับสิ่งที่เหมือนมันอยู่ในหัวเราอ่ะนะคะเราเบื่อหน่ายตัวเราเองแบบนี้นะคะ แต่บอกว่าชาวธาตุดินคุณน่าจะไปเจอกับใครบางคนที่อาจจะมีพลังงานชาวธาตุดินเหมือนคุณก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะไปเจอพลังงานธาตุลมหรือธาตุน้ำธาตุไฟก็ได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้จริงๆถามว่าถ้าคุณยังเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงคนนี้หรือยังต้องอยู่ในวงโคจรนะคะ คุณก็พยายามให้มันเกี่ยวข้องเรื่องงาน มันเหมือนตัวคุณรู้สึกว่าเราอะ ไปดูแลเขาหรือไปเคซี่เขาหรือไปหลงไหลหรือไปหลงไหลหรือไปข้างใครอะไปข้างใครเขาอะมันเป็นความรู้สึกที่กดดันมาที่ในอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดของคุณเองนะคุณพยายามจะเหมือนว่าถ้าเขาให้คุณเป็นลูกน้อง เป็นคนร่วมงานหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ติดต่อสื่อสารหรือดีลกันผ่านงานอะคุณอะ จะพยายามบังคับตัวเอง สมมุติถ้ามีโอกาสกลับมาเจอกัน คุณก็จะ ไม่นะจะไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมว่าเขาเป็นคนพิเศษเป็นคนสำคัญที่คุณจะต้อง ดูแล take care over มากจนเกินไปอ่ะเหมือนเขาเป็นแฟนคุณไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะคุณจะพยายาม ควบคุมความนิ่งของคุณอ่ะให้เกี่ยวข้องเฉพาะงานพอนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาพลังงานของเขาเนาะตอนนี้นะ เมื่อคุณถอยนะคะออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยเขาบอกว่าตัวเขานะเหมือนต้องการที่อยากจะพูดคุยหรือขอโอกาสพูดคุยหรือขอโอกาสเรียนรู้ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเขามีอารมณ์ของความโมโห หรือความเอาแต่ใจหรือมีความเป็นเด็กนะคะ ในอารมณ์ความรู้สึกของเขาคือคนเอาแต่ใจหรือคุณอะ ยังพูดคุยกับเขาน้อยเกินไปนะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขารู้สึกสงสัยนะคะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเมื่อก่อนคุณก็พูดกับเขาหรือพูดคุยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ดูแลก็ได้เอาใจใส่ก็ได้หรือเอาใจอะไรแบบนี้นะคะ กับเขาดีนะ ดูแลเอาใจเขาดี แต่ณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่เหมือนเขาไม่คาดคิดว่าคุณอะนะจะกล้าทำบางสิ่งบางอย่าง เหมือนว่าไม่ได้สนใจเขาแล้ว เมินเฉยต่อเขาแล้วนะคะเขากำลังสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยนะ สิ่งเนี้ยนะมันจริงเหรอที่คุณอะไม่อยากจะพูดคุยกับเขาแล้ว ไม่ได้สนใจเขาแล้ว เขาพยายามนะ ความรู้สึกของเขานะ พยายามแบบว่า ไม่ยอมรับกับตัวเองว่าเหมือนรอคอยพลังงานจากคุณที่จะไปดูแลที่จะไป take care หรือไป support หรืออะไรก็ได้นะ ที่จะไปเอาใจเขาอะนะคะเขารู้สึกว่า มาทบทวนใคร่ครวญเหมือนคนนี้กำลังอยากจะทดลอง นะอยากจะลองพูดคุยกับคุณใหม่ สมมุติว่าได้ไปร่วมงานกันหรือเจอกันเนี่ย อยากจะลองว่า ทำสิ่งใหม่ๆ คือปกติไม่อาจจะไม่ได้ทักทายคุณมาก่อนนะคะหรือไม่ได้โทรหาคุณก่อน ไม่ได้ส่งข้อความมาก่อน ก็อาจจะทำสิ่งนั้น คือมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันในพลังงานของเขานะคะ ว่าเอ๊ะคุณหยุดหรือหายไปไหนนะคะ เหมือนว่าไม่ต้องการเขาแล้วเหรอ ไม่ได้ยินไม่ได้ข่าว บางคนคนนี้นะคะกำลังนึกถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่คุณเคยดีกับเขามากๆเลย เพราะอะไร นะเขาอยากได้สิ่งนั้นนะอยากได้สิ่งนั้นใหม่ เหมือน energy พลังงานของ เด็กที่เคยได้รับความดูแลเอาใจใส่นะคะจากคนเป็นแม่อะไรเงี้ยนะแต่วันนี้ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่การถูกทอดทิ้งนะเขากำลังคิดสิ่งนี้เหมือนอารมณ์ความรู้สึกแบบไม่ชอบอะไม่ชอบสิ่งนี้เลยอารมณ์ความเอาแต่ใจตัวเองของคนขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ว่าคนนี้จะอายุมากกว่าคุณหรือไม่มากกว่าคุณก็แล้วแต่นะคืออารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เขาสัมพันธ์กับคุณเนี่ยคือเขาเอาแต่ใจตัวเองนะคะมีความเป็นเด็กไม่มีความเป็นผู้ใหญ่อะนะแล้วคนนี้กำลังคิดว่าอ๋อนะตอนนี้สงสัยคุณอะนะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือไม่ได้เอาใจใส่เขาเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปทำงานหาเงินอะไรแบบนี้เขาคงคิดสิ่งนี้เขากำลังคิดสิ่งนี้ ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าคุณอะ ตัดสินใจออกจากชีวิตเขาไป ไปมีแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดนะคะเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้น เขาคิดว่า ตัวคุณน่ะนะคะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มทำให้เขามีความสุข นะอยากจะถ้ากลับมาเจอกันนะเหมือนเขาจะพยายามใช้วิธีการหรือคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะกลับมาเพื่อทำสิ่งนั้นกับเขาเหมือนเดิมเขาต้องการสิ่งนั้นคนนี้นะคะ ง่ายๆแหละอยากให้คุณกลับมาทำสิ่งเดิมเหมือนเดิม ความต้องการของเขาตอนนี้นะเหมือนพลังงานเขาอ่อนแรงอะนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความกลัว ความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจและก็มองไม่เห็นความสัมพันธ์ที่ไปในอนาคต เหมือนอีกคนหนึ่งพยายามมากกว่าอีกคนหนึ่งนะคะอีกคนหนึ่งพยายามจนเหนื่อยนะคะจนเหนื่อยอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่คุณถอยออกมาฝั่งเขาก็คือรับการดูแลอย่างเดียว อารมณ์วุฒิภาวะของการจะเริ่มต้นหรือการลงทุนในความสัมพันธ์นะคะมันมีน้อยแสดงว่าคุณอ่ะอาจจะรู้จักนิสัยใจคอเขาอ่ะน้อยเกินไปเขาอาจจะไม่ได้บอก background เบื้องหลังอะไรต่างๆในชีวิตเขาให้คุณรู้ก็ได้นะคะเหมือนว่าเราอ่ะพูดคุยกันในเรื่องส่วนตัวของกันและกันมองว่ามันน่าจะน้อยนะคะเหมือนมีระยะห่างนะคะเวลาที่คุณคุยกับคนนี้น่าจะน้อย รู้จักกันผิวเผินมากกว่านะคะไม่ใช่ว่าเราร่วมแก๊งไปเที่ยวไหนกับเขานานปีหลายปีไปไหนตลอดด้วยกันตลอดหรือไปนู่นไปนี่ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่หมอเห็นเนี่ยมันเป็น energy เหมือนคนที่ไปเจอกัน ไม่นานนะคะแล้วก็ห่างออกมาแล้วก็ทำงานร่วมกันพอทำงานตรงนี้จบก็ห่างออกมาห่างออกมาอะไรแบบนี้นะแต่เราอาจจะมีความรู้สึกกับเขาอะมากหรือเยอะจนเกินกว่าสิ่งที่เขาคิดหรือคาดคิดอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคนรู้จักกันไม่นานแต่เรามีอารมณ์ความรู้สึกความเสน่หามีแรงดึงดูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเกินการควบคุมคือความรู้สึกเราล้ำหน้าไปแล้วอะนะแต่คนนี้ยังรู้จักกับเราแค่นิดหน่อยนะคะในความเป็นจริงเนี่ยนะคะทีนี้เราก็เลยต้องพยายามไงคะที่ผ่านมา พยายามบางสิ่งบางอย่างพยายามทำในสิ่งที่บางทีเราอะเหนื่อยจนเกินไปเพื่อให้เขาพึงพอใจแบบสมบูรณ์แบบขั้นเวอร์สุดอะนะคะมันเป็นสิ่งเนี้ย คนเนี้ย เขาบอกว่าอยากเรียนรู้คุณหรืออยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้แต่เขาอยากให้คุณมาทำไมคะ ทำสิ่งเดิมที่เขาเคยได้รับมานะเขากำลังคิดสิ่งนี้ว่าไม่น่าจะจบไปอะนะคะคือคุณอะ เหมือนไม่สนใจคล้ายๆเหมือนว่าคุณอะดึงพลังงานของคุณกลับไม่สนใจใยดีเขาอะเขารู้สึกเหมือน ไม่ happy อะ เหมือนคนหนึ่งที่ได้รับการ spoil ได้รับการตามใจได้รับความพยายามที่อยากจะได้เขาเป็นแฟนและตอนนี้มันไม่มีสิ่งนั้นเขารู้สึกเหมือนโหยหา energy นั้นอะนะเนี่ยสิ่งเนี้ย แบบคิดแต่ไม่ได้พูดออกมา แบบคนที่ทำ ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือชาวธาตุดินนี่แหละนะคะ ทีนี้มาดูว่านะ แนวโน้ม นะแนวโน้มสิ่งนี้มันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่คิดนะหรืออาจจะคนคนนี้ก็ได้ทีนี้มันมีพลังงานของ ความที่เราอะนะคะต้องเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่างมากชาวธาตุดินเพื่อให้นิ่งแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองคือ เราอะนะคะ จะไม่อยากคิดถึงสถานการณ์ที่เราเคยไปทำบางสิ่งบางอย่าง เรากลับมาทบทวนตัวเองอะนะคะกลับมาพิจารณาว่าเราต้องเอาชนะอารมณ์ของ ความรู้สึกของตัวเองถ้าเราอยากได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เราจะไม่ทำสิ่งเก่าสิ่งเก่าจะต้องจบไปเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างคือคุณอาจจะเริ่มต้นกับมุมมองความคิดของคุณใหม่ว่าเวลาถ้าคุณจะมีแฟนมีความรักอ่ะเราจะต้องนิ่งอดทนแล้วก็ใจเย็นแล้วก็ดูสถานการณ์ที่จะได้เรียนรู้คนคนนั้นก่อนนะคะว่าเขาอ่ะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับเราไหมเขาอ่ะจะได้ให้ค่าหรือให้คุณค่าในตัวตนของคุณแต่คุณอ่ะจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองเพื่อ อะไรครับเพื่อไม่ให้ความคิดความรู้สึกของเราอ่ะ <coughs> เร่งรีบเร็วไปก่อนที่ความสัมพันธ์ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นนะคะเหมือนว่าการจบสิ่งนั้นฉันพยายามอยากจบแต่มันจบไม่ได้มันมีสิ่งเหมือนว่ามันเป็น passion หรือเป็นแรงดึงดูดที่คนนี้มีอิทธิพลในใจของคุณแต่คุณทำอะไรไม่ได้คือคุณต้องนิ่งอย่างเดียวทีนี้ไม่ได้นิ่งอย่างเดียวนะคุณต้องพยายามทำงานนะทำงานหาเงินให้หนักให้หนักมากๆเพื่อไม่ให้คิดเรื่องคนคนนี้แต่มันชอบวนเวียน คนคนนี้วนเวียนในหัวคุณตลอดนะคะคุณพยายามจะจบ แต่ต้องใจแข็งมากคือนิ่งอ่ะ นิ่งไม่ทำอะไรคุณไม่ action นะฝ่ายผู้หญิงคุณไม่ action ไม่อะไรแล้วไม่ทำอะไรทั้งหมดนะคะ แต่คุณต้องบังคับอารมณ์ของตัวเองให้คนนี้ออกไปจากหัวคุณให้ได้นะคะโดยที่คุณต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรอะหาอะไรทำเพิ่มเพื่อให้มันเยอะให้มันเยอะนะคะให้มันยุ่งอะนะเพื่อให้ลืมคนนี้นะคุณกำลังคิดสิ่งนี้ และถ้าคุณได้กลับมาเจอเขาหรือร่วมงานกันถ้ามันเป็นแบบเรื่องบังคับนะคะ คุณก็จะพยายามข่มอารมณ์ตัวเองเพื่อไม่ให้แสดงว่าต้องการเขาเป็นแฟนอีก หรือพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ไปพี่นอกพี่เทาเอาอกเอาใจนะคะเขาไป spoil เขาแหละนะคะเนี่ยสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเอาละค่ะประมาณนี้นะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีสิงห์นะแล้วก็มีชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมีนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะชาวธาตุดินนะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะส่วนใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID ราคามีบอกนะคะขอคนที่พร้อมโอนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ